อันนี้เป็น shop อิหยังเปิ้น อันนี้เป็น shop รองเท้านะครับ shop เกิบ shop เกิบ มีทุกยี่ห้อ shop เกิบโอ้ คือเกิบบ้านเฮาแหละครับแต่งามกว่าอยู่ <laughs> ตลาดบ่ทันเปิดครับแต่เช้าอยู่ อากาศหนาว จักองศาวะมื้อเช้าเราออกมาแหมคือเปิ้น เฮ้ยเอจักองศามื้อเช้า แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นน้ำแข็งนะมื้อเช้า หนาวอยู่เย็นอยู่ เมืองคาย่างก็รู้ว่าหนาว <laughs> อันนี้เป็นร้านร้านคนไทยเด้นี่ กินร้านนี้ติ โอ้อันนี้เป็นร้าน ร้านคนไทยพะนะ นั่นก็เป็นร้านคนไทย ร้านคนไทย ขายทองขายโทรศัพท์นี่ แนว
ร้านขายไก่ไก่อาซูม่านะไม่ใช่ไก่ฝั่งนี้นะฝั่งโบราณ
กินหยังคุณ
เอากินขนมไก่
โอ้อันนี้เป็นร้านกับข้าวโอ้มีลาบมีข้าวมันไก่มีนี่
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เวียดนาม
ไอ้สุไอ้
เอาอย่างตอบจะเอาอย่าง
หืมมีหยังกิน อาจะไปลองข้าวมันไก่
ตั้งไป
บ่
ตอบจะเอาอย่าง
ฮะ เอา ข้าวมันไก่กัน สวัสดีครับ หากินของในเกาหลี จานละยังบาทก็ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่จานละบาท หกพัน
เจ็ด
เจ็ดพัน ข้าวมันไก่จานละเจ็ดพันพี่น้อง
เจ็ดวัน
เจ็ดพันวอนเจ็ดพันวอนเจ็ดพันวอน
เอาทอนน้ำแน่เนาะ
ตีเป็นเงินไทยกี่บาทวะร้อยร้อยกว่าบาทนะ เกือบสองร้อยเนาะร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบมั้ง นี่มีข้าวแกงข้าวมันไก่ข้าวขาหมู ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยจั๊บน้ำข้น
ลาบกุ้ง ลาบหมู
ลาบหมูบ่ ก๋วยจั๊บก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็มี
ก็มีนั่นล่ะ
เอาเอาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอีกชามหนึ่ง เอ่อมีมีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบ่ครับ
มีจ้ะ
เอา ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเพิ่มอีกหนึ่งชาม
เดี๋ยวเขียนให้
ข้าวครับข้าวมัน ข้าวมันไก่สาม
อืม
เดี๋ยวนะตอนนั้น
เออเขียนเขียน
เขียนอยู่นะแป๊บนึง
เออก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอีกอืม อืม ไข่ลูกเขยก็มี ขนมจีนก็มีนะจ๊ะ อืมลำนี่ขนมจีนน้ำยา
พี่มอนเจอป่ะ เจอป่ะ
รับชม อากาศก็หนาวหนาว
จ้ะ
มันมีถุงไก่ด้วยป่ะ
นี่ไม่ใช่ร้านไก่นะ
ร้านอะไร
ร้านใกล้ติดกับบุฟเฟ่ต์แกควักมือ
อุ้ยญี่ปุ่นบ่หนาวซ้ำเกาหลีดอก
ไอ้ไวไฟมันก็มี ไม่เอาของไป เมียเจ้าบอกว่าไทยที่หลัง
สวัสดีครับพี่แชมป์ เกา ญี่ปุ่นหนาวสู่เกาหลีอยู่บ่
บ่หนาวดอกถ้าก็มีที่มา
อืม
นะคะ
เกาหลีติดลบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อเช้าออกมากี่องศา เมื่อเช้าออกมาประมาณ สามสี่ องศา
โอ้นี่เด็กคนไรไอ้ร้านอ่ะ
เออ
คนไทยเจ้าทองเยาวราช
เออเพิ่นไล่มาขึ้นนี่ท้องจะบาทบาทละจะบาทเท่าไหร่ นี่ครับ
ทอง
ขายดีที่ไหนคะ
อืม
ไปยังวัน
เมื่อคืนเมื่อคืนผมก็เบิ่งไล่เพิ่นอยู่
ขายดีท้องมันก็เป็นท้องไทยแล้วก็มีตะขอนี่นะจ๊ะ
อืม
ตุน
เพิ่นว่า
ตุนเท่าไหร่ละจ๊ะตุน
ต้นเล่นสามแสนกว่ามั้ง
เพิ่นบอกว่าท้องท้องไทยก็มีท้องเกาหลีก็มีแต่แต่ว่า
แม่น
ถ้าเจ้านิยมใส่ใส่ใส่ท้องอหย่างครับอยู่นี่ท้องไทยกับท้องเกาหลี
ใส่ทองไทยเหรอ
อันนั้นไม่เดียวกันทีนี้
แต่ว่าที่นะ
ให้เขากิน
แล้วคนคิดบ่ ว่าว่าไทย
ท้องเกาหลี
เขาว่าอย่างนี้ ท้องเกาหลีเขาแบบตุนนึงเขาขายสองสามแสนเขาซื้อขึ้นเหลือสองแสน
อืม
นับเป็นตุนตุนอ่ะบาทของไทยเขานับเป็นเศษมันหรอ
ครับ
แม่จ้ะ
อ่าที่เรา ไทยจริง
คนไทยตอนหลายกับ
บัดนี้เขาซื้อท้องเกาหลี
ได้
ขาดทุน
แต่ว่าเขาอันนี้นะเพราะว่าพี่ว่ ท้องท้องของของพี่เอิร์ธก็มีจ้ะแล้วท้องท้องไทยแล้วนะ
อ่ะครับกิน กินข้าวกัน กินข้าวแล้วเดี๋ยวเดินตลาดพออย่างงามๆเดี๋ยว
ท้องไทยแล้วก็มี
จะมาไลฟ์ให้ดูอีกทีนึง
ท้องไทยนี่
ลบสองแล้ว
หืม
ผมเริ่มขายสามเท่าไหร่
อากาศเมื่อเช้า
ตอนนี้
ก็สามแสน
ตอนนี้ลบสอง
แต่ว่าถ้าซื้อหลายถุง
โอ้ยเมื่อเช้าก็ต้องถามเมื่อเช้าเป็นน้ำแข็งครับ ขนาดตอนนี้ลบสอง กิมแฮนะครับกิมแฮเกาหลีใต้ลบสองตอนนี้
แสนหนึ่งกับสอง สองพันห้าเนาะ สามแสนกับ
หาของกินก่อน
เจ็ดพันห้า
แต่ว่าพี่ว่าซื้อทองไทยดีกว่า
มีหมดนี่เป็นตาแซ่บคักนี่ร้านนี่อยู่กิมแฮเด้ออยู่ตลาดกิมแฮแวะมากินเด้อครับ
ถึงขาดทุนเท่าขาดทุนประมาณสองพัน
พี่
แต่นี่ขาดทุน
เส้นละเส้นละ
น้ำยาเพิ่นเป็นตาแซ่บคือหยังนี่
แสน แต่ว่า ตุนละหนึ่งแสนแต่ว่าต้องแพง
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มีครับ ข้าวราดแกงก็มี
พักนี่ไอ้พักอันนี้แก้วอย่างจานนี่ตัวงอกกับอันนี้ชอบพูดบอก
อ่ามีข้าวปุ้นจ้ะ
อืมข้าวปุ้นก็ยังว่าขนมจีนเพิ่นมีบ่เนาะ
มีหมดจ้ะ
เป็นน้ำเป็นน้ำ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 ยาหยังครับน้ำยาไก่หรือน้ำยาปลา
น้ำยากะทิจ้ะ
กะทิกะทิไก่บ่
ลองอยู่ดอก
โอ้คือกินหลายแนวแท้เรา มีแต่แนวแซ่บๆ กินอันหนึ่งเสียดายอันหนึ่ง <laughs> ขนมจีนน้ำยาลาบหมู
เอามือขาใส่
ปวดเลย
อากาศดีอากาศดี หนาว เอาครับเดี๋ยวเดินตัด ย่างตลาดเดี๋ยวกลับมาไล่เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
อะไรนะ
ตอนนี้กินข้าวซะก่อน